โอ้โหดูฟังเสียง นี่คือเสียงหนังนะทุกคน
เดี๋ยวเรามาค่ะ
กรอบกรอบทั้งตัวนะฮะ ดูให้หั่นให้ดูสดๆนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนแถวสามชั้นเนาะพี่เนาะสันคอเนาะสันคอ
สันคอสันคอ ใช่ตรงนี้จะฉ่ำเครื่องค่ะ
จะฉ่ำเครื่องนะฮะ นี่ครับให้ดูความฉ่ำด้านในนะฮะนี่จะเป็นเหมือนหมูแดงแบบนี้นะฮะทุกคน
หมักเครื่อง8 ชั่วโมงย่าง5 ชั่วโมงค่ะ
8 ชั่วโมงย่างอีก5 ชั่วโมงนะครับทุกคนนี่ตอนนี้อยู่ที่งานหมีทะเลนะครับพามากินหมูย่างเมืองตรังนะฮะที่ผมอยากให้ดูนะฮะตอนนี้ก็คือคนต่อแถวนะครับเฉพาะร้านนี้ร้านเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ยาวขึ้นไป ด้านบนนู้นปลายแถวผมไม่รู้อยู่ตรงไหนนะแถวแถวข้างบนนะทุกคนอันนี้พี่ขายราคายังไงจ๊ะพี่ตอนนี้
ขีดละ80 บาทค่ะ
ขีดละ80 บาทนะฮะทุกคนจะเลือกชิ้นส่วนไหนก็บอกพี่เขาได้นะฮะนี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้ดูมี2ตัวมีอีกตัวหนึ่งนะอยู่ข้างนอกนะที่โชว์อยู่นี่แค่2ตัวนะครับ
เอาจริงวันนี้ตั้งใจรีบมากินพร้อมหมูย่างเลยนะแต่ดูคิวแล้ววันนี้คงไม่ได้กินแล้วแหละเดี๋ยวไปหาร้านอื่นต่อ
เดี๋ยวมีร้านอีกเยอะเดี๋ยวไปดูนี่ฮะเดี๋ยวพาไปกินเค้กทุเรียนเนาะเค้กทุเรียนอันนี้เราสั่งไว้แล้ว
ใช่ เค้กทุเรียนที่แบบมาเป็นภูๆเลยให้ดูก่อนอันนี้คือทั้งก้อนเขาจะให้ทุเรียนมาเป็นภูๆแบบนี้เลยนะ
ใช่ 550เนาะครึ่งปอนด์
ใช่เดี๋ยวกัดให้ดูข้างในแต่เหลี่ยมไหนดีเนี่ยทุเรียนแน่นมาก
เออกัดไปเถอะ
เห็นไหมคือข้างในเขาจะมีพุดดิ้งข้าวเหนียวอันนี้เป็นข้าวเหนียวมูนคือปกติถ้าเรากินข้าวเหนียวมูนแบบแช่มันจะแข็งใช่ปะแต่อันเนี้ยไม่แข็ง
เห็นไหม นี่ที่เห็นอยู่สีเหลืองๆนี่นะฮะอันนี้จะเป็นครีมชีสทุเรียนนะทุกคนนะแล้วก็เป็นทุเรียนมาเป็นพูๆข้างบนแบบนี้อีกทีเนาะ
ใช่แล้วตัวครีมชีสเขาอ่ะก็ใส่เนื้อทุเรียนด้วย
ใช่เอาเนื้อทุเรียนไปผสมในครีมชีสนี่ที่เห็นสีเหลืองๆใกล้ๆแบบนี้นะฮะและเนื้อทุเรียนก็คือดีมากเธอลองกินทุเรียน
เอามาเอากินทุเรียนนะ
เออภูไหนก็ได้หยิบไปเถอะ <laughs> คนล้อมเต็มเลยดู <laughs> คนมาถ่าย
พอๆกับการกินต้มอึ่งวันนั้นเลยที่มีคนมาเฝ้าดู
ใช่ เป็นไง
เอาจริง ถ้าคนที่ไม่กินทุเรียนกลิ่นแรงอันนี้คือกลิ่นไม่แรงเลย
นะ
ใช่
กินได้อร่อย
แต่กินแต่ทุเรียนแล้วเนี่ย
แล้วจะบอกว่ามีมาน้อยด้วยนะ
ใช่
หมดเร็วนะ
เดี๋ยวกัดให้ดู
กัดให้ดูอีกแล้ว <laughs> นี่ดูเห็นไหมก้อนใหญ่สะใจแบบนี้ โอ้โหกินคือแบบเต็มไม้เต็มมือเต็มคำมากพี่แบงกี้พี่แบงกี้ พี่แบงกี้
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์กี้
ทำเป็นมองไม่เห็นด้วย
เอาเดี๋ยว มา
FC เขาเยอะ FC เขาเยอะ
อะไรอีกแล้วอ่ะ
วันนี้จะพามากินทุเรียน
ให้กินทุกวันเลยเนี่ย
เออกินด้วย
มันเดินดูร้านเนี่ย
นี่
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือชีสเค้กพุดดิ้งข้าวเหนียวทุเรียน
ชื่อยาวมาก
จริงกันเนี่ย
จริงๆจริงๆ
เฮ้ยไม่เคยเห็นนะเนี่ยกินยังไงอ่ะ
อ่ะลองกัดดู กินเลยเพื่อนกัดเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้
คำเดียวคำเดียวหมดเลย
กันเลยเหรอ
กัดคนละฝั่งเลยเออ
โอเคไปนะ
ไป อือหือทุเรียนมาเป็นภูเลยเพื่อน
กินจนจมูกอะ
<laughs> มันติดทั้งหน้าแล้วเนี่ย
น้ำมาจากจมูกเลยแหละ
เฮ้ยกลิ่นหอมขึ้นจมูกเลยนะเนี่ย
สุดยอด
แต่การันตีเลยหอมจริงกลิ่นมันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
นะ นะ
ใช่ นี่ทรงยังมีกลิ่นอย่างนี้
มันมีกลิ่นตรงนี้
เขา ใช้ทุเรียนแท้ไง
กูดดี้สวีทนะครับเป็น Top Chef Thailand นะครับทุกคนนี่จริงๆที่ร้านเขาจะมีเป็นบลูเบอร์รี่ชีสพายด้วยนะฮะนี่เป็นกล่องเล็กๆนะครับแล้วก็มีเป็นชีสเยิ้มนะที่เราเคยถ่ายคลิปไปให้ดูนะฮะทุกคนมีมาของไม่ได้เยอะนะทุกคนรีบมานะใครอยากกินนะฮะวันนี้พ่อค้ามากี่กระป๋องครับ
376ค่ะ
พ่อค้า <laughs> พ่อค้า
มันย้อนร้อนแล้วมันย้อนร้อนแล้ว
เครียดแล้ว
พามาเปิดโฉมหน้าพ่อค้าน้ำลำไยวันนี้ใครไม่พอกินก็คือตามไปตะลุยได้เลยที่เพจนี้
ดูน้องแจมโดนสาดหัวอยู่นั่นน่ะ <laughs> น้ำสดชื่นน้ำลำไยกระป๋องนะฮะให้ดูแถวก่อนยาวไปนี่ปรืดปรืดยาวมากทุกคนยาวขึ้นไปนู่นเลย
โอ้ยนี่มารอตั้งแต่
โอ้โห สถิติเลยทุกคนอันนี้จะเป็นร้านไก่เขย่าในตำนานของพัทยานะฮะเป็นหนังไก่ทอดกรอบๆแบบนี้นะครับนี่จะมีอกไก่ด้วยเนาะเธอเนาะ
ใช่มีอกไก่แล้วก็มีปลายปีก
ใช่นี่แล้วเราก็เลือกรสได้นะจะมีรสชาติบาร์บีคิวพิซซ่าปาปริก้าคาราด้าอะไรมีไหมเนี่ย <laughs> ไม่มี
มีเป็นเกือบ10รสชาติก็คือเลือกได้เลยแต่ตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรเหลืออยู่ในตู้แล้วนะ
โอเคโอเค <laughs> ทอดไม่ทันแล้วพ่อค้า
ใช่
บรรยากาศในงานตอนนี้ก็จะแบบคึกคักคึกคักนิดนึงนะฮะเป็นแบบวันหยุดยาวเนาะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> 1 2 3โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเที่ยวสนุกนะครับ
ให้ฟังเสียงความกรอบทุกคน
หนังไก่ กรอบมาก
ใช่เนี่ย
โอ้โห <laughs> มีหัวเราะเลยหนังไก่เขากรอบมากอันนี้เราซื้อมาถุงละ30 บาทนะฮะนี่ โอ้โห นี่คือไม่ได้ใช้ไม้นะ เสียงสดๆเลยกรอบมาก ฟังเสียงครับ เหงือกวางอ่ะ
อันนี้จะพาเดินดูแบบเร็วๆนะทุกคนอันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนี่ร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันเป็นชีกะบับคนส่วนมากอ่ะจะไม่เข้าใจว่าชีกะบับคืออะไรคนจะคิดว่าข้าวจี่แต่ไม่ใช่อันนี้มันเป็นข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวปิ้งทาเนยโรยเกลือ
ข้าวเหนียวปิ้ง นี่แล้วก็จะเป็นพวกตับไตไส้พุงของไก่อะไรทั้งหลายนะครับนี่มีเนื้อมีหมูมีเนื้อไหมฮะ
เนื้อมีค่ะเนื้อไก่ค่ะ
เนื้อมีเนาะ
แล้วก็หมู
มีให้เลือกหลายอย่างนะราคาน่ารักน่ารักไม้ละ10 บาทด้วยทุกคนราคาน่ารักมากนี่ชื่อร้านชิกกะบับขุนพลนะฮะรีบมากินย่างกันร้อนๆอยู่ริมทะเลแบบนี้เลยนะฮะนี่ร้านนี้นะฮะจะเป็นไก่ต้มน้ำปลาบางจานนะครับเป็น
บางจานก็ต้มบางจานก็ไม่ต้ม
บางจานทอด ใช่ปะเนี่ยแม่ค้าไม่เล่นด้วยนะเธอ <laughs>
จานนะคะอ๋อต้มทุกจานโอเค
ต้มทุกจานเนาะต้มทุกจานเนาะนี่ฮะราคาจานเท่าไหร่ครับ65 75ประมาณนี้เนาะเป็นน้ำหอมๆแบบนี้นะฮะนี่
อันนี้คือต้มน้ำปลาแท้ๆเลยนะเพราะกลิ่นหอมมาก
ใช่ราดบนข้าวสวยร้อนๆนี่คือทีเด็ดเนาะ
แล้วราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเธอน้ำลายแตกน้ำลายแตกตอนเนี้ย
อร่อยมาก เดี๋ย วกลับมากินเดี๋ยวกลับมากินนะจ๊ะพี่ <laughs> ครับขนมบ้านแม่บายลูกสาวอารัวสดนะครับ
คือถ้าใครไปตลาดจีนช่างแอลต้องแวะร้านนี้เพราะอร่อยจริงปกติไปตลาดจีนไม่เคยทันได้กินเลยนะ
นี่ขนมหน้าตารัวจะเป็นอย่างนี้จะเป็นขนมไทยแบบโบราณโบราณนะหากินยากนะพูดเลย
ใช่ ใช่อันนี้คือไว้ให้ชิมเหรอคะพี่
ใช่ค่ะเราชิม
ดูก่อนอันที่ให้ชิมก็คือสวยงามมาก อันนี้คือให้ชิมนะเนี่ย
อันใหญ่มากทุกคนอันนี้ขายกล่องเท่าไหร่จ๊ะพี่จ๋า
กล่องละ25 บาทค่ะ
กล่องละ25 บาท
ก็คือราคาเท่ากับหน้าตลาดจีนช่างเงียวเลย25 บาทเหมือนเดิม
ราคาน่ารักมากนี้ไม่ได้มีชาร์จเพิ่มอะไรเลยนะ
ใช่
ราคาปกติเลยนี่ครับใครอยากกินรีบมานะของมีน้อยแล้วทุกคน
นี่ถ้าใครที่ชอบกินแซนด์วิชหน้าไข่แบบทะลักทะลักนะ แนะนำร้านนี้เลย คือเขาจะมีหลายหน้าให้เลือกมากทั้งหมูทั้งไส้กรอกแซลมอนเนื้ออะไรคือมีหมดเลย อันนี้เป็นแซนด์วิชหมูชีสนะทุกคนดูไส้เขาให้มาทะลักทะลักแบบนี้เลย
นี่
ข้างบนเขาก็จะโปะเป็นไข่ดาวมาด้วยนะ
ใช่ชิ้นใหญ่มาก79 บาทเองราคาน่ารักมาก
และอันใหญ่จริงแป๊บนึงนะ
ไปฮะ
หืม
<laughs> ข้างในจะเป็นหมูแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหมโอ้ยดูความเยิ้มเห็นไหม ทั้งเยิ้มทั้งฉ่ำอ่ะเธอเนาะ
ทำทะลักออกมาเลยอ่ะ
ใช่
หืม
<laughs> นี่จริงๆเขามีให้เลือกอีกหลายหน้านะทุกคนนี่ราคาอย่างที่ผมให้ดูนะ79 บาทอันนี้ที่ผมเอามานะทุกคนใครอยากกินแซลมอนมีอะไรมีให้เลือกหลายอย่างเนาะ
ใช่คือเลือกได้ตามใจชอบเลยเดี๋ยวชอบน้ำซอสเขาอ่ะอร่อย
เนาะ ซอสเราฉ่ำเนาะ
ใช่
ร้านนี้นะครับแม่ค้าสวยด้วยพี่อยู่ร้านนี้ได้ไหมเธอไปถ่ายก่อนได้ไหม
แหมสายตาเธอมันไม่ได้เลยนะอยากกลับกล้องให้เห็นมาก
<laughs>
คือถ้าใครที่อยากกินหอยแครงสดๆอันนี้เป็นหอยแครงอะไรนะคะพี่
หอยแครงบ้านเมืองชลเลยค่ะ
หอยแครงบ้านเมืองชลคือ texture ความหวานอะไรเงี้ยจะไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ตัวจะไม่ได้ใหญ่แต่เนื้อเขาจะหวานนะครับเป็นหอยแครงบ้านนะครับ
กรอบเลยค่ะ หอยแครงลวกไหมคะ
อันนี้ให้ดูว่ายังเป็นๆอยู่เขายังอ้าปากอยู่เลย
แกะพร้อมทานเลย
ใช่นี่ลวกกันสดๆอยู่หลังร้านแบบนี้นะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเนาะ
ใช่
กินกับน้ำเก๊กฮวย
ใครชอบกินแบบความสุขระดับไหนก็บอกเขาได้เลย
ให้ดูความฉ่ำฮะนี่ หอยแครงลวกมาใหม่ๆกรุบๆนะฮะ
นี่ ใช่กินหอยแครงมันต้องกินแบบเลือดฉ่ำๆเนาะเธอเนาะ
ใช่ใช่ นี่ฮะ
อันนี้น้ำจิ้มที่ร้านเขาก็ตำเองด้วย7 ชั่วโมงที่รอคอย
มา 7 ชั่วโมงเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ ก้มหน่อย ได้
<laughs> ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันพักก่อน <laughs> แต่ละตัวก็คือฉ่ำๆแบบนี้เลยฮะนี่
มือเปิดเลือดด้วย
กินขาฝาเลยเธอ มันจะหวานเนาะ
ใช่คือเลือดมันยังฉ่ำมากอยากให้เห็น
โอ้โหดู เนื้อมันจะเหนียวมันสดเนาะ
ใช่ น้ำจิ้มเขาคือเปรี้ยวเผ็ดสะใจมากทุกคนโอ้โหเลือดฉ่ำมาก
โอ้โห <laughs> อันนี้ฮะ โอ้ จี๊ดจ๊าดนะ ดู
เธอ
<laughs> เนื้อมาแบบกรุบกรุบกรับกรับ
กลัวมันเลือดสาดอ่ะ
นะ
จะติดเลทปะเนี่ยเลือดสาด
<laughs> อันนี้จะเป็นร้านขนมญี่ปุ่นเจ้าดังของพัทยานะครับซันไลท์คาเฟ่เขาจะเป็นพวกโมจิหยดน้ำนะเป็นเจ้าแรกๆในพัทยาที่ทำเลยนะจริง
ใช่แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไดฟูกุไหมคะพี่ไดฟูกุสตรอเบอรี่ก็คือสตรอเบอรี่แบบเต็มคำอันเนี้ยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากปั้นสดนู่นพี่เขายังปั้นอยู่เลย
ใช่ปั้นกันให้ดูสดๆแบบนี้เลยทุกคนใส่สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆนะฮะนี่ผมจะให้ดูนะฮะไซส์สตรอเบอรี่ที่เขาใส่ในไดฟุกุนะครับนี่เป็นไซส์ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนบรรยากาศตอนนี้คือสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคมา1 2 3 1 2 3ผมถ่ายรัวเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับโอเค
ไส้ถั่วแดงกวนข้างในอย่างเงี้ยพี่เขาทำเองด้วยนะทุกคนแล้วก็คือปั้นสดๆเลย
ใช่นี่ดูความเหนียวของแป้งดิเห็นไหมยืดมากเธอ
เออคือเหนียวนุ่มมากต้องกัดแล้วแหละ
เออกัดเลย
เอาเลยนะ
เอาเลย โอ้โหหายไปแล้วครึ่งลูก พ่อขางงเลย ลูก
คนทำก็งงเหมือนกัน
ใช่
งงเหมือนกัน
<laughs> นี่ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับอันนี้คือ99 บาทเอ้ย95เนาะพี่เนาะให้ดูความเหนียวของแป้งเขาโอ้โหเป็นแป้งปั้นสดอะเธอเห็นไหมเห็นไหมเหนียวเหนียวจริง อืม อืม ติดเหงือกดีมาก <laughs> อร่อยนุ่ม
แล้วถั่วแดงก็หวานกำลังดีด้วยเนาะ
แล้วสตรอเบอรี่มันแบบเปรี้ยวหวานกำลังดีมันตัดสดชื่นขึ้นมาเลย
ใช่
อร่อยมากเลยซื้อไปให้ไปป้าไหม
ไป
เนาะร้านนี้นะคะเป็นข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่นะครับให้ตักเครื่องเองได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนกินกับข้าวสวยร้อนๆคือทีเด็ดเลยนะฮะนี่ให้ตักได้ตามใจชอบเลยฮะนี่เป็นถ้วยแบบนี้นะครับตักเท่าไหร่ก็ตักเอานี่
ทุกคนอันนี้คือเราถ่ายมา3วันแล้วนะยังไม่ครบทุกร้านเลยงานยังมีถึงวันที่7นะทุกคนมากันได้งานหมีทะเลมาเสิร์ฟครั้งที่2ที่ Central pattaya นะอยู่ลานกิจกรรมฝั่งชายหาดนะตอนนี้ขอไปตะลุยกินต่อก่อนแล้วไม่ทั่วสักทีอ่ะไม่ครบสักที
<laughs> เออ 3 วันแล้วยังไม่ครบนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกเนาะ
ไป